สวัสดีค่ะฮีนศศิธร พานิชนกค่ะละครเวทีเรื่องเลิกนะคะรับบทเป็นฮีนค่ะก็ละครเรื่องนี้จริงๆมีตัวละครแค่2คนนะคะก็คือพี่แอดกับฮีนทั้งสองคนเป็นศิลปินเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสองคน ที่จะมาคุยกันว่าเราจะจบความสัมพันธ์นี้ ไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่เหลืออะไรจริงๆฉันขุดหาตาส่งเข้าไปในปอดขากล้ามเนื้อขาขากรรไกรเส้นประสาทตามันมีแต่หนองหนองไหลเน่าเฟะเต็มไปหมดหน้าแย่ๆกลิ่นเหม็นฟุ้งไปทั่ว คุณกลายเป็นใครเราเคยรู้จักกันไหมเราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าเราเคยยกมือไหว้สวัสดีกันไหมคุณ เราเคยแชร์อะไรกันเบียร์ข้าวคุณอะไรกัน คุณชื่ออะไรนะ คุณชื่ออะไร
ยากมากจริงๆแล้วอ่านบทแล้วคือแบบนี่บทเหรออะไรเงี้ยมันคืออะไรอะไรเงี้ยคือไม่รู้ว่าไม่เข้าใจเลยอะค่ะสักคำหนึ่งว่าเขาพูดอะไรอยู่เป็นเวทีโล่งๆนักแสดงเดินเข้ามาก็เปิดไฟสว่าง ไม่ได้เซตไฟเลยอะค่ะเพราะมันเป็น acting ล้วนๆเลยค่ะเป็นภาวะของคนที่กำลังจะเลิกกันแล้วก็ เป็นบ้าจะตายใส่กันตรงนั้นแล้วก็จบอะไรเงี้ยค่ะ
ฉันไม่ได้ทำร้ายเธอ ฉันกำลังพูดกับเธอ ฉันกำลังพูดกับเธออย่างง่ายที่สุด ใครกันที่เชื่อว่าชีวิตเป็นแบบนั้น ใครเชื่อ มีใครคิดแบบนั้น มีใครจินตนาการได้สักหนึ่งวิไหมมีใครโง่ได้ขนาดนั้นไหม ไม่ หยุด ไม่ เรารู้ได้มันขึ้นมายังไง เรารู้ได้ว่ามันสื่อกับช่องท้อง แล้วรู้ว่ามันเป็นการเคลื่อนที่แบบเดียวกับกระบังลม และ
สวัสดีครับ ชื่อแอดชัยวัฒน์อนุตระกูลชัยครับ รับบทเป็นแอดครับ มีตัวละคร 2 ตัว 2 คนเล่นด้วยกัน เปิดมา ผู้ชายพูดเกือบ 50 นาที โดยผู้หญิงไม่ตอบอะไรเลย ฟังอย่างเดียว พอผู้ชายพูดจบ ผู้หญิงก็พูดต่อไปอีกในเวลาพอๆกัน แล้วก็จบ เอาแค่ว่าจำบทได้ยังไงจำบทยังไงก็ยากแล้ว แล้วทำไงให้คนดูไม่หลับอันนี้ยากกว่า แล้วเป็นความท้าทายมากของนักแสดง คือผมว่าบทแบบนี้ชวนนักแสดงคนไหนเล่นก็คงอยากจะเล่น
เราโตขึ้นมา อีกเยอะมากๆเพราะว่าเรื่องมันยากมากๆแล้ว การทำงานก็ สนุกมากแล้วก็เครียดมาก
พอเราทำความรู้จักบทแล้วก็ผู้เขียนมากขึ้นเราก็เริ่มเห็น เหตุและผลที่มันอยู่ภายใต้สิ่งเหล่านั้นตอนนี้มันก็กลาย realistic สำหรับเราละ ค่ะแล้วก็หวังว่าคนดูจะรู้สึกอย่างนั้นด้วยเหมือนกัน
โอ้ยจะรักกันมากขึ้นเลย หรือถ้ามาโสดอาจจะมาเจอใครในนี้แล้วก็ มีความสุขก็ได้